สวัสดีครับทุกคนพบกับผมวาวาป่าสักนะครับ วันนี้ผมเปิดตัวกันที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นชวนชมที่ทำการแยกออกจากถาดเพาะนะครับ เป็นลูกไม้ชวนชมนะครับ ตัวนี้เป็นไทโซโคทานัมนะครับ เป็นลูกไม้ที่ผมคอสแล้วก็บีดผสมเองนะครับ เป็นลูกไม้ในสวนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมแยกได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ ประมาณนู้นเลยนะครับ แล้วก็มีอีก 3-4 โต๊ะด้านหลังนะทุกคน ก็มีน้องๆสอบถามมานะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ บอกว่าอยากให้พี่วาวาช่วยสอน และก็หรือว่าแนะนำวิธีการแยกลูกไม้ให้ ดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการแยกลูกไม้ให้ดู แล้วก็จะแนะนำเรื่องวัสดุปลูกด้วยนะครับ วัสดุปลูกเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมใช้เนี่ยเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ ผสมกับแกบดำแล้วก็ใส่ใบก้ามปูหมัก นะครับ ลงไปนะครับ ก็ตัวนี้ได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ไม้เริ่มฟื้นตัวบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการคัดแยกลูกไม้กันเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูวัสดุปลูกนะครับ เครื่องปลูกที่เราใช้ในการผสมนะครับสำหรับ ปลูกลูกไม้กัน แต่ก่อนอื่นแวะมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นรุ่นพี่เขาเมื่อ ที่ผมทำการเพาะเมื่อปีที่แล้วนะ โชคดีมากๆเลยนะครับ ได้เป็นชวนชมรากทองมาด้วยนะครับ เป็นลูกไม้ก๊อตทีจีที่ผมผสมเองนะครับ ต้นแม่ของก๊อตทีจีเนี่ยอยู่กับพี่สมศักดิ์นะครับ แล้วผมก็ได้ลูกพันธุ์มานำไปประกวดบ่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บต้นลูกต้นนั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ นำมาผสมบีดคอส กลายเป็นลูกไม้ก๊อตทีจีลูก F นะครับ ที่อยู่กับสวนผมนะครับ เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะทุกคนมีติดรากทองด้วยนะครับ แล้วก็ดอกค่อนข้างที่จะดกสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นดอกสีเข้มๆประมาณนี้เลยนะครับ ลูก F ของก๊อตทีจีนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ นี่ครับ เครื่องปลูกเรานะครับ ผมจะใช้กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ เป็นกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมทำการร่อนด้วยนะร่อนเพื่อให้เมล็ด ตัวของกาบมะพร้าวสับเนี่ยมันเสมอกันดีนะครับ แล้วก็ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแกบดำนะครับ แกบดำทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นกับไม่ใช่กับเป็น ใบก้ามปูหมักนะครับเนี่ยครับใบก้ามปูหมักนะครับ ตัวนี้เป็นของพี่คองนะครับ ของพี่คองอดิเนียมที่ผมไปถ่ายคลิปนะครับ ผมจะใช้ของเจ้านี้เป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็จะมี ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะครับ แล้วก็พาราดอนนะฮะสารกำจัดแมลงนะครับ ในการขั้นตอนในการปลูกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้ของเรา ตัวนี้เป็นลูกไม้ราชินีเพาะเมล็ดนะครับ ตัวนี้ ที่เราทำการ ใส่สารบำรุงนะครับ หลังจากที่ใส่สารบำรุงแล้วเพื่อนๆมาดู เนี่ยครับ แตกตาเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ต้นที่ได้รับแสงแตกตาเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม้ที่เราควรจะแยกนะครับแยกออกจากถาดเพาะเนี่ยนะครับควรจะแยกประมาณไซส์เท่ากับนิ้วชี้เรานะครับหรือใหญ่กว่าก็ได้หรือจะเล็กกว่านิดหน่อยก็ได้หรือประมาณ1ไม่ใช่ขอโทษครับหรือประมาณ2เดือนครึ่งนะครับ ประมาณ2เดือนครึ่งหรือ2เดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับพอเห็นเริ่มแตกตาก็เราต้องเตรียมแยกแล้วตอนนี้มันเริ่มแบบแน่นมากเกินไปแล้วนะครับต้องรีบแยกแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ เศษกาบมะพร้าวสับนะครับที่ได้จากการร่อนออกมาเนี่ยตัวเศษใหญ่ๆเนี่ยเราจะใช้ เพื่อรองก้นกระถางนะครับ กระถางที่เราใช้วันนี้เป็นเบอร์ขนาด6นิ้วนะครับ6นิ้วโอเคเดี๋ยวเราจะทำการผสมด้วยเครื่องโม่ตัวนี้นะครับถ้าไงเดี๋ยวตัดไปที่ ขั้นตอนการผสมเลยนะครับ ครับทุกคนหลังจากที่เราใส่เครื่องปลูกเราครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการ เปิดเครื่องโม่เลยนะครับแล้วก็ปรับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำเข้าไปประมาณ15 ลิตรนะครับประมาณ15 ลิตรเลยนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียมดินนะครับเป็นเครื่องปลูกเรานะทุกคนตอนนี้ครับนี่หลังจากที่เราผสมแล้วเนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ มันจะเนียน แบบเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็บีบเนี่ย ให้มีการคลายตัวได้ดีนะครับวัสดุ ปลูกของชวนชมเนี่ยเน้นเป็นวัสดุที่โปร่งนะครับไม่ว่าวัสดุนั้นจะมีตามพื้นที่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียม ตัวนี้กันนะครับจะเป็นออสโมโคสกับ เป็นพาราดอนะครับสำหรับ ใส่ในกระถางนะครับเวลาที่เราทำการปลูก ต้นพันธุ์ชวนชมลงไปนะครับก็เทใส่กระปุกเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันชื้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาทิ้งไว้มันอาจจะชื้นได้นะครับทั้งสองตัวนะครับ ถ้าปุ๋ยมันหกลงมาอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแบบ โชยๆไปได้เลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับทุกคนเพราะว่ามันละลายช้าอยู่แล้วนะ ก็สามารถ ใส่เข้าไปในเนื้อดินได้เลยนะครับ อันนี้สารกำจัดแมลงนะครับตัวนี้ก็ผมใช้พาราดอเนี่ยครับง่ายๆหรือสตาร์เกิลจีก็ได้นะครับอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นสารกำจัดแมลงนะครับเพราะว่ากันพวก ด้วงพวกอะไรที่อยู่ในดินนะครับมันจะได้ แล้วกันมดด้วยนะครับตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ ฝาให้เรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแบบทำการหยอดใส่ในกระถางได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยนะครับ โดยขั้นตอนของเรานะครับเราจะทำการเตรียม กระถางก่อนนะครับกระถางขนาด6นิ้วนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมทำตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูสักประมาณ5ต้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสปีดภาพให้นะครับ ก็ ใส่กาบมะพร้าวสับนะครับเป็นสับใหญ่ที่เรา ร่อนจากสับเล็กเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็จะ ทำการ กดด้วยกระถางแบบนี้นะครับ สามารถกดได้เลยนะครับแล้วก็ ตักเครื่องปลูกเราใส่นะครับใส่ประมาณ ผมใส่โดยปกติผมจะใส่ให้แบบเต็มเลยนะครับแล้วก็เกลี่ยออกนะครับ แบบนี้โดยที่ไม่ได้กดนะครับยังไม่ได้กดนะทุกคน ยังไม่ได้กดนะ แล้วก็เตรียมวางไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติผมจะทำจำนวนทีละ เยอะๆเลยนะครับใส่เข้าไปนะครับประมาณ1ใน3ของ กระถางนะครับประมาณ1ใน3ของกระถางนะครับแล้วเราก็ ตักดินปลูกเรานะครับมาใส่ได้เลยแบบนี้นะครับ มันก้นเกินอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับเกลี่ยออกได้ครับเกลี่ยออกได้แบบนี้โดยที่ยังไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะ ค่อยๆใส่ไปนะครับแล้วกดเข้าไป แบบนี้เลยนะครับ จะใช้มือกดก็ได้นะครับหรือจะใช้ก้นกระถางกดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมสามารถแยกลูกไม้ได้วันหนึ่งตั้งแต่ ประมาณ 10 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงเนี่ยประมาณ100ต้นนะครับประมาณ100ต้นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดทำวิธีการผมนะครับแบบนี้ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ1ใน3ของกระถางนะครับทุกคน กดลงไป นี่เลยนะครับแล้วก็ใส่เครื่องปลูกลงไปนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่เป็นสตาร์เกิลจีนะครับหรือสารกำจัดแมลงนะครับ แบบนี้เลยนะครับค่อยๆใส่ไปนะทุกคนใส่พยายามแบบใส่ให้ทั่วๆนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้น เราจะโรยออสโมโคสครับก็ตามสะดวกนะครับใคร มีทุนก็โรยหนาๆได้นะครับผมแต่ผมจะโรยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับให้ทั่วนะครับ เสร็จที่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะแบบ พร้อมที่จะนำต้นพันธุ์ชวนชมมาลงปลูกได้แล้วนะครับที่แยกจากกระถางนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้มีสตาร์เกิลจีสารกำจัดแมลงนะครับแล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสสูตร13 13 13เป็นปุ๋ยละลายช้าสูตร3เดือนนะครับตัวนี้โอเค หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นพันธุ์กันนะครับ ต้นพันธุ์ชวนชมของเรานะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เราจะใช้วิธีการเอาออกนะครับเนี่ยลักษณะต้นเนี้ยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ มี กิ่งนะครับเป็นกิ่งที่แบบแตกออกมานะครับ ให้เราได้เห็นแหละนะครับ มาค่อยๆนะครับ ใช้ เป็นหางช้อนหรือมีดก็ได้นะครับ กดลงไปนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ ค่อยกดลงไปกดตรงๆนะครับตรงๆนะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็งัดขึ้นมาเลยครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมีกิ่ง ที่มันแตกตาออกมาเนี่ย เห็นแล้วมีกิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหน้าและกิ่งหลังอย่างน้อยครบ4กิ่งแล้วนะครับอย่างเงี้ยเป็นหัวไม้ได้เลยนะครับนำน้องมาวางที่ กระถางตัวนี้เพื่อรอปลูกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูกันต่อครับ ตรงนี้จริงๆแล้วผมโรยเมล็ดค่อนข้างที่จะหนาเกินไปนะหมายความว่าแน่นเกินไปนะครับ นี่นะครับ แน่นเกินไปแนะนำให้ติดดินปลูกเดิมมาบ้างนะครับ ลักษณะเดี๋ยวผมจะดึงต้นนี้ออกมาให้ดู ต้นนี้เนี่ยนะครับทุกคน ลักษณะของต้นนี้จะมีปัญหาเรื่องความโค้งเห็นไหมครับ โค้งนะครับแล้วก็ ลักษณะต้นเนี่ยเป็นลักษณะต้นที่ไม่สมบูรณ์นะ ถ้าลักษณะนี้ผมจะทำการ ทิ้งเลยนะครับผมจะไม่แยกนะผมจะไม่แยกนะครับทำการทิ้งเลยนะครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราเอาต้นไหนดี เอาเป็นต้น นี้แล้วกันนะครับ ต้นนี้ขอดูหน่อยสิ สมบูรณ์ไหมนะครับ ตรงนี้มีการแตกตาแล้ว1กิ่งนะครับ1กิ่งก็เดี๋ยวลองเอาไปรอลุ้นดูว่าจะแตกตาเพิ่มไหมนะครับ นะ ต้นต่อไปต้นนี้ครับ ต้นนี้ คู่กับต้นนี้เดี๋ยวผมจะดึงมาให้ดูเลย นะครับ ต้นนี้เนี่ย ดูต้นนี้ก่อนนะครับต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ที่ลักษณะการแตกกิ่งไม่สมบูรณ์นะครับส่วนปลายหายไปเห็นไหมครับทุกคน แล้วก็อย่างเงี้ยผมสามารถที่จะนำออกคัดแยกแล้วก็ทิ้งได้เลยนะไม้ที่ไม่สมบูรณ์เราจะไม่แยกลงกระถางนะครับผมจะไม่แยกลงกระถางเพราะว่ามันเสียเวลาแล้วก็มันอาจจะขายไม่ได้ราคานะครับก็แยกทิ้งเลยนะครับแบบนี้ทิ้งเลยนะครับ แบบนี้ต้นนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะครับต้นนี้มีกิ่งขวา กิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหน้ากิ่งหลังแล้วก็ช่วงชั้น2เริ่มแตกแล้วนะครับแสดงว่าวิธีการที่เราใช้ เป็นการลดด้วย น้ำ B1 มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับทำให้ไม้แตกตาได้ดีนะครับ นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผมมั่นใจว่า น่าจะไม่แตกตาแล้วแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยต้นนี้มีตำหนิตรงที่ว่าลักษณะของใบเขาเนี่ยถ้าเป็นราชินีเพาะเมล็ดส่วนมากโดยทั่วไปอาจจะมี หลุดเป็นใบด่างๆแบบนี้นะครับเป็นขอบใบด่างๆแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยชอบนะครับผมก็เลยจะไม่ทำการ ปลูกต้นนี้ก็จะทิ้งเลยนะครับต้นนี้ ก็ทิ้งเลยต้นนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับต้นนี้ไม่แตกตาแน่ๆนะครับ ต้นนี้ นะครับมีการแตกตา กิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหน้ากิ่งหลังครบแล้วนะครับก็ ทำการแยกลงปลูกได้เลยนะครับ แบบนี้ ต้นนี้ ถอนทิ้งได้เลยนะครับออกได้เลย ไม่สมบูรณ์เลยนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับมีความบิดงอนะครับแล้วก็เราดัดแล้วแต่สามารถไม่สามารถดัดได้ดีก็สามารถทิ้งได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ขั้นตอนการปลูกเลยนะครับ ครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำการปลูกชวนชมแล้วนะครับลูกไม้ชวนชมนะตอนนี้นะครับผมก็ หยิบลูกไม้ชวนชมที่แบบว่าที่ยังติดดินปลูกเก่าบางส่วนอยู่นะครับก็ทำการตั้งนะครับทำการตั้งให้ตรงกับ กึ่งกลางของกระถางแบบนี้นะครับแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยนำเครื่องปลูกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปด้านข้างแบบนี้นะครับ ค่อยๆใส่นะครับทุกคนหลังจากนั้นกดตรงกลางลงไปครับ จับซ้ายขวากดตรงกลางลงไป หลังจากนั้นเราใช้นิ้วโป้งมือนะครับกดด้านริมนะครับทั้งให้รอบกระถางเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ให้รอบกระถางเลยแบบนี้นะครับ สำรวจอีกทีว่าไม้ตั้งตรงดีไหมนะครับหลังจากนั้น นำเครื่องปลูกใส่ในกระถางอีกหนึ่งรอบครับ ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ ทุกคนกดเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแยก ลูกไม้ ลงในกระถางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย จะนำออกไปตั้งที่โต๊ะในช่วงเวลา กลางคืนนะครับ เน้นเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาออกไปตอนนี้เนี่ยแดดมันร้อนมากมันอาจจะทำให้ไม้รู้สึกโทรมได้นะครับโทรมได้หลังจากนั้นก็เอาไปเรียงช่วงในช่วงกลางคืนนะแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำในช่วงกลางคืนเลยนะครับ แล้วตอนเช้าก็รดน้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ตามเวลาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูต้นต่อไปกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับตั้งนะครับ ตั้งตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ ตั้งกึ๊บเสร็จแล้วเราก็ เอาเครื่องปลูกใส่ด้านข้างนะครับ กดตรงกลางไว้หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นกดด้านข้างครับ เป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้ยากนะครับ ทุกคนปลูกชวนชมเน้นไม่ยากนะ เน้นต้องแบบ สบายๆครับ ปลูก อย่าไปซีเรียสกับมันเยอะนะครับ ถ้าไม่งั้น คนปลูกแหละจะเครียดเองนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ต้นต่อไปครับ ตั้งขึ้น แต่ตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ เครื่องปลูกใส่นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็กดด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะครับ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เน้นเป็นเอาพวก กาบมะพร้าวสับที่มันมีขนาดค่อนข้างที่จะโตหน่อยครับรองด้านบนนะครับ ด้านบนพอเรารดน้ำปุ๊บเนี่ย ตัวมะพร้าวสับเนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เรา ไม่ต้องไปโรยกับมะพร้าวสับอีกนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นรูปร่างแล้วนะครับ แบบนี้ ชึบนี่ ตั้งนะครับ ใส่ลงไปกดตรงกลางลงไปนะครับ กะให้ตรงกึ่งกลางของกระถางนะครับ ทุกคน พยายามให้ตรงกึ่งกลางให้ได้มากที่สุดนะครับ กดด้านข้างนะครับ ด้านข้างขอบกระถางนะครับ ตรงกลางไม่ต้องกดเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็เติมดินลงไปอีกหนึ่งรอบนะครับ กดแบบนี้ นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่เอาออกก่อนแบบนี้นะครับ กะตรงกึ่งกลางนะครับ หลังจากนั้นเติมดินครับทุกคน นี่ กดไม่ต้องแน่นมากนะครับไม่ต้องแน่นมากนะแค่พอตึงมือนะรู้สึกว่าตึงมือก็พอนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอากาบมะพร้าวสับที่เป็นแบบนี้ขนาดโตหน่อยก็โรยเข้าไปด้านบนนะครับแล้วกดอีกรอบนี่แต่งให้สวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ พร้อมที่จะเอาไปลงที่โต๊ะได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ขั้นตอนการ เรียงตัวอย่างการเรียง ชวนชมนะครับ ครับทุกคนผมก็ได้ทำการเรียงชมที่เราทำการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลงในถาดนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับ8ต้นนะหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างนะครับสำหรับไม้ที่เราทำการจัดเรียงขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่การจัดเรียงไม้ ที่ขึ้นโต๊ะเสร็จหมดที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับ ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเรียงกระถาง ขึ้นโต๊ะนะครับกระเบื้องที่ผมใช้เป็นขนาดเมตร20 เซนติเมตรนะครับเป็นขนาดลอน สังกะสีนะครับก็เรียงได้ทั้งหมด8กระถางนะครับในช่วงเวลาไม้เล็กนะพอไม้โตขึ้นผมจะทำการ ลดจำนวนกระถางลงแล้วก็เว้นช่องไฟให้ไม้ได้มีอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เรียงแบบนี้ไปก่อนนะ8ต้นนะครับทั้งหมด8ต้น1แถวนะก็ไม้ที่ทำการแยกไว้ได้ประมาณ5วันนะครับไม้ตอนนี้เริ่มเห็นไหมครับเนี่ยพอกดไปแล้วไม่ขยับแล้วนะครับเนี่ย กดไปแล้วไม่ขยับแล้วนะครับแสดงว่ารากเดินดีแล้วนะครับรากเดินดีแล้ว ตอนนี้เนี่ยไม้จะเริ่มทำการผลัดใบที่เป็นใบเลี้ยงเก่าออกนะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับลักษณะของใบเก่าก็จะ เริ่มผุเริ่มออกนี้แล้วก็จะเริ่มแตกตาใหม่แบบนี้นะครับ ไม้เริ่มแตกตานะครับเนี่ย ลักษณะของใบก็จะเริ่มผุออกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดช่วยน้องได้ก็มาดึงออกให้น้องหน่อยนะครับค่อยๆดึงนะเบาๆนะเบาๆมือหน่อยนะครับ เบาๆมือหน่อย เนี่ย ลูกไม้ที่เราบำรุงไปก็จะมีกิ่งที่แตกเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง สวยงามเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ แต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มแตกตานะเนี่ยแบบนี้ตัวนี้ก็กำลังจะเริ่มแตกตานะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องตกใจนี่อันนี้คือใบเลี้ยงเก่านะครับใบเลี้ยงเก่าเขาจะเริ่มเหลืองแล้วก็จะเริ่มตกออกไปนะครับนี่แล้วที่สำคัญเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ช่วงไม้เล็กๆแบบนี้ต้องระวังตัวนี้ดีๆนะครับ นี่คือหนอนของนี่คือไข่หนอนของหนอนนะครับไอตัวชาเขียวตัวใหญ่ๆนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีเนี่ยแสดงว่าสัญญาณบอกว่าเราจะต้องพ่นยาฆ่าแมลงแล้วนะครับนี่ครับ ก็ไม้แตกตาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับชุดนี้เป็นไทโซโคนะ ทั้งหมดเลยนะครับตรงนู้นด้วยนะครับ สำหรับที่ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ